สวัสดีค่ะ ในหัวข้อที่ว่าใครที่แอบเสพติดการส่องคุณหนักมาก ค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้ มาดูนะคะว่ามีลัคนาหรือว่าราศีใดบ้างที่เกี่ยวข้องนะคะ ขออนุญาตดูนะคะ นักษัตรกุล นักษัตรมะเส็ง นักษัตรขาน นักษัตรละกา นักษัตรฉลู นักษัตรกระต่าย นักษัตรชวด นักษัตรมะเมีย นักษัตรวอก ราศีเมถุน ราศีตุล นักษัตรมะโรงนะคะ ค่ะมาดูกันนะคะว่าใครนะคะที่เสพติดการส่องคุณนะคะ เสพติดการส่องคุณหนักมากนะคะ คือส่องทุกวันนะคะ ส่องวันละหลายๆรอบนะคะ ไม่ส่องก็ไม่ได้นะคะ นอนไม่หลับนะคะ เหมือน เหมือน เหมือนติดกาแฟนะคะ ใคร ใครเป็นสายกาแฟนะคะ ก็จะทราบนะคะ การเสพติดกาแฟนั้นเป็นยังไงนะคะ มาดูนะคะว่าใครที่เสพติดการส่องคุณหนักมาก หนักมากนะคะ พลังงานอาจจะเป็น vice versa ได้ สลับพลังงานได้ อาจจะเป็นพลังงานของคุณเองก็ได้นะคะ ที่เสพติดการส่องใครบางคนอยู่นะคะ ขออนุญาตดูนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นความบันเทิงนะคะ ไม่สามารถตรงได้กับทุกท่านนะคะ King of Wands หนึ่งดาบ Queen of Pentacles The High Priestess ขออนุญาตนะคะ แปดเหรียญ พลังงานนะคะ ใครที่เสพติดการส่องคุณหนักมากนะคะ เขาคนนี้นะอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้ เจ้าของกิจการได้ มีความเป็นผู้นำนะคะ ทำงานเก่งนะคะ มีเสน่ห์เฉพาะตัวนะคะ ลอกเลียนแบบไม่ได้นะคะ เขาคนนี้นะคะ มองว่า คุณนะคะเป็นคนมีเสน่ห์เหมือนกันนะคะในสายตาของเขา คุณเป็นคนที่ดูลึกลับซับซ้อนนะคะ เขาคาดเดาความรู้สึกของคุณไม่ถูกนะคะว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา แต่คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์น่าค้นหาในสายตาของเขานะคะ เหมือนเขามองคุณนะ เขาก็ได้รู้นะคะว่าคุณเป็นคนที่รักตัวเอง ดูแลตัวเองนะคะ รู้คุณค่าในตัวเองนะคะ หรือว่าคุณไปโฟกัสเรื่องการเงินของคุณอยู่ก็ได้นะคะ เขาคนนี้ เหมือนตัดสินใจ เขาคนนี้เหมือนแน่ชัดกับตัวเองแล้วนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขามีความรู้สึกที่แน่ชัดแล้วว่าคุณเป็นคนที่เขาสนใจนะคะ เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มีการแบบอยากจะมีการต่อยอดความสัมพันธ์ขึ้นไปนะคะ มาดูนะคะว่า ใครที่เสพติดการส่องคุณหนักมากนะคะ สามถ้วย ห้าดาบ หนึ่งเหรียญ สิบเหรียญ สิบดาบ คนที่เสพติดการส่องคุณหนักมากนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบเข้าปาร์ตี้ ชอบเข้างานสังคมได้นะคะ หรือว่าคุณอาจจะเจอกันในงานปาร์ตี้ งานสังสรรค์ได้ หรือว่าเขาอาจจะเป็นเพื่อนของคุณในสมัยเด็กประถมมัธยมได้นะคะ หรือเป็นคนที่ friendly ได้นะคะ คุณและเขาอาจจะเป็นคนที่มีประเด็นกัน มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ ห้าดาบ มีเรื่องทะเลาะกัน มีเรื่องขัดแย้งกันเกิดขึ้น และระหว่างที่คุณและเขามีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะคะ เขาเองนะคะก็กลายเป็นสิบดาบนะคะ เขาก็เสียใจนะคะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น เพราะว่าเหมือนเขาได้รู้ใจตัวเองแล้วนะคะว่าคุณเป็นคนที่เขาอยากจะมีความมั่นคงด้วยนะคะ หรือว่าคุณเป็นคนที่ไปเติมเต็มความรู้สึกของเขานะให้เป็นสิบเหรียญนะคะ เหมือนตอนนี้ช่วงเวลานี้เขาแน่ชัดกับตัวเองแล้วนะคะว่าคุณมีความสำคัญต่อจิตใจของเขา เขาอยากจะขอโอกาสกับคุณนะคะ ว่าคุณเป็นสิ่งที่มีค่าในสายตาของเขา Queen of Cups แปดถ้วย The Chariot Seven of Pentacles King of Cups เขาคนนี้นะคะ เหมือนว่าคุณและเขานะมีการเดินจากกันไป คุณอาจจะเดินหันหลังกับเขาไป หรือว่าเขาอาจจะเดินหันหลังจากคุณไปนะคะ แต่เมื่อมีใครคนใดคนหนึ่งได้เดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไป ก็จะมีเขานะคะที่คิดถึงอยู่นะคะ เหมือนได้รู้นะคะช่วงเวลาที่ เหมือนว่าช่วงเวลาที่นิ่งเงียบกันไปทำให้เขาเข้าใจหัวใจตัวเองมากขึ้นนะคะว่าคุณมีความสำคัญต่อจิตใจของเขา เขารู้สึกได้นะคะว่าเขายังรักคุณนะคะ หรือว่าเพิ่งรู้ตัวก็ได้นะคะว่าเขารักคุณ เขามีความรู้สึกดีๆ มีความรักที่จะมอบให้กับคุณ แต่ว่ามันมีอุปสรรคนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนอาจจะเป็นเขาที่ปิดกั้นความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณก็ได้นะคะ พอคุณได้หันหลังจากเขาไปนะ ตอนนี้เขาก็เหมือนกับเสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ได้ทำลงไป เขาเฝ้ามองเฝ้าส่องคุณอยู่นะคะ เจ็ดเหรียญ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทาง ชอบท่องเที่ยวได้ คุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันได้ทางด้านเชื้อชาติ ศาสนา ขนบธรรมเนียม วัฒนธรรมนะคะ หรือว่าอายุได้ สีผิวได้นะคะ มีความต่างกัน เขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น เป็นคนที่มีความตั้งใจนะคะสองใบนะ King of Cups กับ The Fool Queen of Wands Death เอาใหม่นะคะ สี่ถ้วย เหมือนว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะมีการจบกันไปนะคะ เนื่องจากว่าเขาอาจจะปิดกั้นความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณไว้นะคะ เขาใส่หน้ากากเข้าหาคุณไม่เปิดเผยความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณไปนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจบลง เพราะว่าคุณอาจจะเห็นว่าเขานิ่งเงียบกับคุณไป ไม่พูดไม่คุย คุณก็เลยเดินหันหลังจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปนะคะ แต่เมื่อคุณได้เดินหันหลังจากเขาไปแล้วนะคะ เขาก็ได้เห็นว่าคุณเป็น Queen of Wands นะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ รักตัวเอง ดูแลตัวเอง คุณอาจจะทำงานเก่ง มุ่งเน้นด้านการงานเป็นหลักนะคะ เขา คนนี้นะคะได้รู้ใจตัวเองนะคะได้มานั่งสำนึกผิดแล้วนะคะว่าสิ่งที่เขาทำลงไปนะคะมันผิดพลาดนะคะ มันไม่เป็นผลดีต่อตัวของเขาเลยนะคะเขา มานั่งสำนึกผิดใต้ต้นไม้นะคะ เขาคนนี้ได้รู้ใจตัวเองแล้วนะคะว่าเขามีความรักความรู้สึกดีที่จะมอบให้กับคุณ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนรักอิสระชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวได้นะคะ แล้วก็อาจจะเลี้ยงสุนัขได้นะคะเขาคนนี้อยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ มาดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไร โดดเด่น ไม่เข้าใจกัน รอคอย บริหารจัดการ หาหนทาง เขาคนนี้นะคะอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการได้นะคะมีความเป็นผู้นำหรือว่าเป็น ซี อี โอ ได้ผู้บริหารได้นะคะเขาเป็นคนที่โดดเด่นนะคะเป็นคนที่ รูปร่างหน้าตาดีบุคลิกดีเขาเป็นคนที่โดดเด่นนะคะรูปร่างหน้าตาดีบุคลิกดีหรือว่าเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปได้หรือว่าเป็นนายแบบนางแบบได้นะคะได้ทั้งสองอย่างนะคะเขาคนนี้นะคะเป็นคนที่มีความไม่เข้าใจกับคุณมีเรื่องทะเลาะกันคุณอาจจะเดินหันหลังให้เขาไปหรือเขาอาจจะเดินหันหลังให้คุณไปได้นะคะ ตอนนี้เขากำลังหาหนทางนะคะที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาแอบรอคอยความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือแอบรอจังหวะที่ดีที่เหมาะสมนะคะที่จะเข้ามานะคะ หาทางออก เทหมดหน้าตัก ลางสังหรณ์ ได้รับ สมหวัง เขาคนนี้นะคะ รู้สึกมีความ ไม่แน่ใจรู้สึกมีความระแวงนะคะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาอาจจะเห็นคุณนะคะมีผู้คนให้ความสนใจ มีผู้คนอยากจะเข้าหาคุณมากมาย คุณอาจจะเป็นคนมีเสน่ห์ได้นะคะ เขาคิดมากคิดเยอะเรื่องของคุณอยู่ เขากำลังหาทางออกในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เพราะว่าเขาได้รู้หัวใจตัวเองนะคะว่าเขาเทหัวใจให้คุณหมดหน้าตักเลยนะคะ เขาอาจจะมีการมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณ หรือว่ามาแสดงความรู้สึกให้คุณได้รู้นะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขาอาจจะมาหาเวลาหรือว่าหาโอกาสที่เหมาะสมนะที่จะมาแสดงความรู้สึกให้คุณได้รู้ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะจะสามารถสมหวังได้นะคะ มาดูไพ่คู่บุญนะคะ อยากจะบอกอะไร แบ่งปันสุข คิดทบทวน การเดินทาง เทวดาประจำตัว ผลบุญนำพา คุณหรือเขานะคะอาจจะเป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะให้กับเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ปกปักรักษาตัวของคุณเองนะคะทำให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครอง คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบแบ่งปันชอบบริจาคหรืออาจจะเป็นพลังงานของเขาหรือว่าพลังงานของคุณและเขาได้นะคะเป็นคนที่เหมือนกับว่าชอบช่วยเหลือผู้คนหรือว่ามีการตั้งตู้บริจาคต่างๆได้ เขาคนนี้นะคะ คิดมากคิดเยอะเรื่องของคุณอยู่คิดทบทวนเรื่องของคุณนะคิดไปคิดมาคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะมีความกังวลใจนะไม่อยากจะสูญเสียคุณไปนะคะเขาคนนี้อาจจะมีการเดินทางมาหาคุณนะคะหรือว่ามีการพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้นะคะหรือเขาเป็นคนที่ชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวได้คุณและเขาเจอกันนะคะเพราะว่าผลบุญนำพาคุณอาจจะเคยเป็นคู่กันมาก่อนนะคะเคยสะสมบุญบารมีมาร่วมกันนะคะผลบุญที่คุณทำมานะคะชักนำนะนำพาให้คุณและเขาได้มาเจอกันนะคะ มาดูนะคะว่าไพ่มีเธออยากจะบอกอะไร ลำบาก ติดกับดัก หยุดพัก รอบคอบ การกลับมา ไพ่บอกว่านะคะ เหมือนก่อนหน้านั้นนะมีความไม่เข้าใจกัน มีเรื่องการมีปัญหากัน มีความยากลำบากเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ เขาเลยหยุดพักความสัมพันธ์ไปนะคะ แล้วเขาก็คิดทบทวนเรื่องราวของคุณแบบซ้ำไปซ้ำมา ไม่สามารถนำคุณออกจากความคิดความรู้สึกของเขาได้นะคะ แต่เมื่อเหมือนว่าเขาไม่สามารถหลีกหนีความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อคุณได้นะคะ ตอนนี้เขาได้รู้หัวใจตัวเองแล้วนะคะ เขาได้คิดนะวางแผนที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาจะวนกลับมาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ